หาดบางเสร่นะครับนะก็อยู่ถัดจากพัทยามานี่พัทยาอยู่นี่เรามีเวลาอีกสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อกี้เข้าไปที่วัดมาแล้วมาเร็วเกินเขาบอกว่าแห่บ่ายสามนะก็แต่ตอนนี้เรามีเวลาอีกสี่ชั่วโมง
อุ้ยนี่ไงปู ปูปู ปูม้า
ที่เรากินกันนะ
ใช่ใช่
นี่ครับน้องออมสินนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เจ้าถิ่นเลย
เป็นเจ้าถิ่นประจำหาดบางเสร่นะครับ
มาทุกวันเลยครับ
ใครใครมาก็จะเจอได้เสาร์อาทิตย์
สวัสดีค่ะ
ตามนี้นะ
สวัสดีค่ะ กินเงาะริมทะเลไงพี่
ได้ feel เวอร์
มีก้างเรามาทะเลอีกแล้ว
เห็นเรือไหมล่ะขับออก
ช่วงนี้ชีวิตติดทะเลค่ะ
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องประถมอินดี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดบางเสร่ครับผม สนใจกูเลย หาดบางเสร่นะครับนะก็อยู่ถัดจากพัทยามานี่พัทยาอยู่นี่ อันนี้พัทยาอันนี้พัทลุงแฮ่ นู่นพัทยาอยู่นู่นนะครับอยู่ใกล้ๆนะพัทยาแล้วก็จริงๆมันเป็นอ่า ศรีราชา พัทยา บางเสร่แล้วก็สัตหีบ จุดจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่นี่ก็เป็นที่ยอดฮิตอีกที่หนึ่งของที่เที่ยวของชลบุรีนะครับนะเมื่อก่อนนี้ก็จะมีร้านขายอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นไปบนฟุตบาทหมดแล้วเขาน่าจะจัดระเบียบนะเรามีเวลาอีกสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อกี้เข้าไปที่วัดมาแล้วนะเรามาจากวัดเนินกระปอกนะครับนะมาเร็วเกินนะเข้าไปที่วัดมาแล้วเขาบอกว่าแห่บ่ายสามบ่ายสามครึ่งทีนี้เราก็จะไปสักบ่ายสองเข้าวัดสักบ่ายสองพอแล้วก็ไปนั่งบรรเลงที่นู่นสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้น นะก็แต่ตอนนี้เรามีเวลาอีกสี่ชั่วโมง <laughs> อ่ะสามชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะเราจะอยู่ที่นี่นะครับพาเด็กๆมากินข้าวกินอะไรกันก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูบรรยากาศวันนี้กันนะครับเป็นไง
ตำรับยำมีนะจ๊ะดูก่อนจ้า
มีอะไรแนะนำไหมคะ
แนะนำ
จี พี เอส แนะนำ
แนวไหนดีเอ่ย
เอาอะไรก็ได้เอาแซ่บๆอะค่ะแซ่บ
แซ่บๆเต้นแนะนำหน่อยเร็ว
กุ้งสดหนึ่งตำปลาหนึ่ง
มีน้ำตกด้วยกินน้ำตก
ใส่ขนมจีน
ตำป่านี่ไง
กับใจ
กุ้งสดหนึ่งปลาหนึ่งซั่วหนึ่ง
ข้าวโพดไหมคะ
มันไม่น้ำตก
แล้วก็ตำตำหอยแครง
กินน้ำตกอ่ะ
หอยแครงปลาร้านะคะ
ตะวันขอข้าวโพด
ปลาร้าได้ครับ
ข้าวโพดไข่เค็มแล้วก็ข้าวโพดไข่เค็ม
โอเค
ข้าวเหนียวละข้าวเหนียวไก่ย่าง
ได้ได้เอาอยู่
ไก่ย่างก็หนึ่งสองสามสี่ห้าน่องไปเลย
เอา
อุ้ย
เฮ้ยสั่งเองเลยเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าข้าวเหนียวสิบข้าวเหนียวสิบห่อ
ข้าวเหนียวสิบหก
สิบหก เครื่องดื่มมีโค้กมีเบียร์น้ำเปล่าแฟนต้า
เบียร์ไม่เอา
เป็นโค้กโค้กหนึ่งโค้กหนึ่งใหญ่แล้วก็น้ำหนึ่งใหญ่น้ำสองใหญ่
จ้ะ เอาสองใหญ่อย่างละสอง
จ้ะ แก้วสิบหกใบนะคะ
จ้ะ
โอเคเชิญนั่งรออาหารประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
สิบเก้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ เร่งแห้ง
ได้อาหารแล้วนั่งรอดีกว่า กินเงาะกินเงาะ ไปนั่งกินเงาะรอ
นั่งหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย
แก้ม
เฉียงเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเข้าโอ้ย
สี่ห้าองศา
ให้ทุกคนดู เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
มีได้ไงครับเนี่ย
เวอร์จริงอันนี้เวอร์จริง
อึ้งเลย ผมนี่
ผมนี่
ผมนี่อึ้งเลยครับ เมื่อกี้นี่เราไม่มีตากล้องมาชั่วขณะนะครับตากล้องอยู่ในช่วง อะไรจกจกข้าวเหนียว <laughs> ตอนนี้ได้อาหารมาแล้วสิ่งที่อยากแนะนำเลยที่ชายหาดนี้ก็คือไก่ย่าง ไก่ย่างแจ๋วมากแล้วก็ข้าวเหนียว ช่วงเนี้ยช่วงนี้ประมาณ เกือบสิบเอ็ดโมงนะข้าวเหนียวกำลังสดใหม่เลยนะครับกำลังอุ่นได้ที่แล้วก็ฟู เนี่ยบางทีข้าวเหนียวอ่ะมันมันนึ่งนึ่งดีก็จริงแต่ว่าเขาเก็บไว้ทั้งวันเก็บไว้นานแล้วมันทับกันมันจะแบนมันจะแข็ง นะแต่อันนี้โอ้โหข้าวเหนียวกำลังได้ที่เลยส้มตำก็รสชาติดี นะเสือก็ นุ่มดี นุ่มเพราะสายป่ะ พี่พี่เอาอะไรกันบ้างครับ
ข้าวเหนียวครับ
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวกี่ห่อ
ข้าวเหนียวยกมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังไม่หมดเลยไม่รู้เลย
เจ็ด อ้าวข้าวเหนียวเจ็ดเอาเอาตำอะไรครับ
ขอตำไทยหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวเจ็ดตำไทยหนึ่งเอาอะไรอีกครับ
กินไก่ไหม
เอ้ยไก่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 ห้าเลยนะช่วยกันกินให้หมดนะ
โอเคครับ
เออ
ก็อยู่กันที่ หน้าดำไหม
อ้าวมีเราสองคนนี่หว่า
ก็นี่ไง
มีพี่กั้ง
สวัสดีค่ะ
โหโฟน
โอ้ยโอ้โหโฟน
โห
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะก็น้ำก็จะลงเป็นพิเศษ
คีมีโนตัว
สูงประมาณ ขี้มูก <laughs> หยดใส่หัวพี่ไป
ก็คือก่อนหน้านี้เราไปเราทำอะไรกันเรากิน
กินข้าว
ขี้ริ้ว
แล้วก็ เหลือเวลาอีกตั้งหลายประมาณสองชั่วโมง ครูก็เลยให้มาเดินเล่นค่ะ ก็น้องๆก็จะอยู่ตามจุดแหล่งเอ้าคุณผู้ชายไปไหน
เอ้า ไหนบอกว่าจะมาไงอ๋อ
อ๋อนู่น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 อ๋อมันวิ่งตรงนู้นไงมันบอกมันไม่อยากเปิดโคลนกันแต่มันก็ไม่ใช่โคลนนะมันก็เป็นดินเปียกน้ำปกติ
ใช่ใช่
ถ้าโคลนมันต้องแบบเละกว่านี้
ดูดดูดลงไป
ใช่
ที่มันขึ้นอันเนี้ย
ปกติเราจะไม่ได้มาทะเลกันช่วงนี้นะส่วนมากจะมาตอนเย็นนะของงานเสร็จ นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปหาพวกหนุ่มๆกัน เขา enjoy กันมากแล้วเราก็กำลังจะเดินลงโคลนอีกแล้วครับ
บอกมือบอกมือ
ฮัลโหล ฮัลโหลบอกมา
อุ้ยพี่ เรากลับมาเหยียบโคลนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปล้างตีนเหรอ ใช่เอ้ยครูบอกหาปูให้ตัวละพัน หมายถึงโดนปรับอะตัวละพัน <laughs> อันนู้นน่าจะเป็นเกาะล้านอะอันเล็กๆเกาะล้านเพราะว่าฝั่งนู้นมันพัทยา งั้นเราก็สามารถขึ้นเรือจากนี่ไปเกาะล้านได้เลยดิอุ้ยนี่ปู ปูปู
ปู
ปูม้า
ปูม้าปูม้า
ปูม้าอ่ะเมื่อกี้พูดปูนา ปูม้า
ที่เรากินกัน
ใช่ใช่
เราจับได้
หอยหอยหอยอันนั้นอ่ะ
หอยยังไม่ตายเลย
หอยอะไรอ่ะ
เกี้ยมันเดินเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็น
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
มันหอยสังอยู่นะคะเมื่อกี้มันเดินอยู่แต่เรา
เราต้องอย่าไปฝืนธรรมชาติเนาะนะคะเราต้องอนุรักษ์ความเป็น สัตว์ทะเลไว้เพื่อที่จะไม่สูญพันธุ์ นู่นนู่นก็ปู
ก็ยังเดินอยู่ตัว
ไหนนี่เฮ้ยมันมีเหมือน
ที่เราเปิดมาหรือยังเนี่ย เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก็พูดถ้าพูดมีขีดขีดขึ้นอ่ะ
ไม่มีนะ เนี่ยไปไปทางอื่นไปทางอื่น เอ้ยเอาเอาวางลงก็เจอแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้จับ
น้องเป็นประมงน้องจับให้ดู
น้องเป็นประมงน้องจับให้ดู
เมื่อกี้เนี่ยพี่เจอด้วยเมื่อกี้อยู่ตรงนั้น
ตัวใหญ่ปะ
ไหนไหนเอามาดูนี่เนี่ยตัวเท่านี้แหละไม่ตัวเท่านี้ตัวเท่านี้
ไอออมกับผักหวานไปโอ้โหมันไปนู่นแล้วนู่นอ่ะ
ไหนโชว์ดิโชว์
มันเป็นประมงเก่านี้ยังเก็บอยู่
ปล่อยเถอะสงสารมัน ให้มันมากัด
เฮ้ยเจียนหลังไปไปไปปล่อยไปเจียนหลัง
นี่นะคะเราปล่อยแล้ว ไหนได้อะไร เองระวังหน้าเห็นไหมเกงเปียกแล้วปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องไปเก็บ
รอยเท้าของยักษ์เขียว นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่คือยักษ์เขียว <laughs> นี่คือยักษ์เขียวเราเจอรอยเท้าของยักษ์เขียวครับ
พี่ยายาพี่
อย่าพี่อย่าอย่าคิดสั้นอย่าอย่ารอช้าไปเลย <laughs> อันนี้เด็กๆลงมาข้างล่างหมดแล้วแล้วก็เหลือครูคนเดียวนะคะ นางเป็นผู้ใหญ่โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
เฮ้ยเจอหอยเจอหอย
หอยไหน
หอยแบรนด์สกอตเลย
อุ้ย
แบรนด์สกอตทาเลน เอาแนะแนะนำตัวน้องหน่อย
เจ๊หลังสวัสดีกล้องหน่อย
สักมาจากไหนเนี่ย
เจ๊หลังสวัสดีกล้องพี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับแบบสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว
ชื่ออะไรเรา
ชื่อออมสิน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อออมสิน
ออมสินเนี่ยครับน้องออมสินนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เจ้าถิ่นเลย
เป็นเจ้าถิ่นประจำหาดบางสะเลนะครับ
มาทุกวันเลยครับ
ใครใครมาก็จะเจอได้เสาร์อาทิตย์
ในในในอวดรอยสักหน่อยรอยสักเป็นไง
อุ้ยใครสักให้เนี่ย สักน้ำมันไงเลยไม่ค่อยเห็น
ที่จริงน้ำทะเลมันไม่มีอันนั้นนะไม่มีรสชาตินะแต่ที่ได้มีรสชาติก็คือน้ำอสุจิของปลาวาฬ
เคยอ่านอยู่ แต่มันก็แบบหลายๆสิ่งพี่
ใช่หลายสิ่งหลายอย่างปนกันไปแต่ส่วนมากเขาบอกว่าจะเป็นอสุจิของปลาวาฬ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นหอยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยหอย
อืมนี่ไม่ตายด้วยนะเนี่ย
เยอะมาก
ที่เดียวกัน
ไม่หมดเลย
เราต้องปล่อยให้น้องไปเติบโต ยังไงนี่ไงข้างหลังเธอเนี่ย
อุ้ย
อันนี้มันมันหอยหรือเหมือนปู
มัน
ปูเสฉวน
มันเป็นปูที่อยู่ในอยู่ในไอ้นี่
ก็ปูเสฉวนไง
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ friendly เวอร์ แต่ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่
เอามาเซฮาย
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ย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 
กว่านิดนึงอุ้ยโอ้โหน่ากลัวมากอีตัวเนี้ย
เหมือนเหมือน
อุ้ยเหมือนกั้งเลย เหมือนกั้งเลย
อย่าโยนแรงดิเดี๋ยวน้องตาย
มันเหมือนกั้งกระดานเลยเมื่อกี้
ขอโทษนะ
แต่ก็ไม่ใช่
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ป๊าด
กามขาดิ
มันข้าวเท่ อุ้ยสาวสาวขาวมาก เอ่อถ้าใครถามหาใครนะแก้ม
ตองแก้ม
ตอง แล้วก็แก้มเกต อยู่สนามเด็กเล่นนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีสวนสาธารณะน้องยังไปเล่นเครื่องเล่นกัน ส่วนครูหมูรับหน้าที่ไอ้ครูหมูก็อยู่
เป็นลุงลุงนั่งเฝ้าเด็ก
เป็นลุงลุงเฝ้าเด็ก วันนี้ครูเขาจะเบลอหน่อยค่ะเพราะว่าครูหมูเขาเขาอะไรนะคะสิริ
เขา เขาลืมลืมสมองแล้วก็สติไว้ที่โรงเรียน
เฮ้ย ช่วงนี้เขาเบลอค่ะเขาทำงานเยอะช่วงนี้เขาทำงานเยอะ เดี๋ยวนี้เราได้มาเที่ยวทะเลบ่อยนะ แบบออกงานแถวทะเลบ่อย เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไป เอ่อสถานที่ที่มีแต่เขาเรียกว่าผู้จัดการเรา ก็คือบางปะกง
โอ้ยดูตีนกันสิทุกคน
พี่พี่มาพี่มาถ่ายรูปกัน
อุ้ย ชนขอโทษ
ใช่
เออว่ะแต่มันไม่เหมือนกันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินมาใหม่นะพรุ่งนี้
มันเงาอ่ะมันเห็นเงาเธออ่ะมันเลยไม่เห็นทรีนเออเธอต้องหันหน้าออกแดดเลย โอเค ถ่ายไว้
โดนกล้อง
โอเคไว้ลงไอจีเล่นๆ
ตอนนี้มีคนฟิตนะคะไปเตะบอลด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่ฟิตโดนเด็กท้า
เฮ้ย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  อันเน่อันเน่อันเน่เหนื่อยยัง
หืม
เหนื่อยยัง
เหนื่อยสิกินน้ำแล้วเนี่ย
เออ
ตอนนี้ energy หมดแล้ว
จริงเพราะว่าเหนื่อย
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บ energy ไปออกงานด้วยนะคะ
แล้วดูแดดดิ โอ้ my god พี่หลีก็ยังไม่หยุดอ่ะ
เป็นลมอ่ะ
เฮ้ย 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 แหมนั่งเฝ้าใครอ่ะเราอ่ะ
นั่งเชียร์ไปเนี่ย
เอ้ย เอ้ยหันหน้ามาหน่อยสิ
ขอเสียงให้พี่โอ้หน่อยเร็ว
<laughs> ไม่ไม่ใช่น้องโอ้หรอคะ
ใช่ครับเชียร์น้องเสื้อเขียวครับ
เหรอเหรอ อ๋อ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 
โอ้
โอ้ย
เลิกเล่นเลย
<laughs>
เลยเดี๋ยวก็เกิดอันตรายหรอกเป็นห่วง
เหนื่อยยังไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ แล้วก็วิ่งเล่น
แล้วทำไม
แปะจับกับพี่ก้างแล้วก็ทุกคน แล้วทุกคนก็แล้วแบบแล้วก็วิ่งกัน แล้วก็ ไปนั่งบนชิงช้า แล้วก็มาเข้าห้องน้ำ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากเข้าห้องน้ำค่ะ
ปุ๊บปุ๊บโอเค
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตายถ้าคุณยิ้มผมละลาย
นอนดีกว่า
บ้า
นอน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เออนอนดีกว่า